มาพร้อมกับเพลงคนไม่พิเศษครับเชิญครับ
มีคนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีของทุกอย่าง แต่แล้วยังเป็นคนไม่ค่อยน่าสนใจ เขาไม่ได้ทำอะไรที่ดูมีความหมาย เป็นแค่คนหนึ่งคน
แต่ที่คนนี้เขามีแต่ความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ เธอเมื่อเขามอบมอบให้กับใคร เขาให้ตลอดกาล คำถามก็อยากชอบอยากชอบคนไม่พิเศษ ไม่ค่อยสวยงามเหมือนคนไหน เมื่อมีคนคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจ เขารักเธออยู่ตรงนี้ จะมีคนหนึ่งที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจ ว่าเขารักเธอ จะยอมไหม
สวัสดีครับ
ทำไมเด็กๆพ่อแม่ไม่ส่งเรียน โอ้ ไม่ทันไม่
ค่อนข้างอิจฉานะ
ถามจริงๆโตถามจริงๆมีสาวๆสวยๆสามคนมายืนร้องเพลงด้วยเนี่ยเป็นไงฮะอาการเป็นไงครับ
ก็ตื่นเต้นครับความจริงในสคริปต์เนี่ยเขาบอกให้ผมมองทั้งสามคน
อ่า
ผมก็ไม่รู้จะเลือกมองคนไหนดี
ใช่ไหม
ครับ
คนนึงก็ไม่คนนึง
ก็เลยตัดสินใจว่า
ไม่มองดีกว่า
มองโน้ตต่อไปมองเป็นโน้ตต่อไปต่อต่อไป น้องโตมีผลงานของตัวเองออกมาหรือยังครับเป็นอัลบั้มเพลงที่แต่ง
เป็นที่ออกมาเป็นบรรเลงครับผม
ทั้งของคนเดียว เป็นบรรเลง
แล้วก็ล่าสุดเพิ่งไป
ครับ
produce ให้พี่ทาทามาชุด Dangerous ทาทา
อ่า ดูมดูมเต้นเต้นเงี้ยเลยเหรอ
No ครับผมทำเพลงช้าให้ใน
อ๋อเป็นเพลงช้า
produce ให้สองเพลงครับตอนนี้ก็ทำอัลบั้มเดี่ยวอยู่ครับ
ครับ ครับผม
โอ
แล้วแล้วผลงานของตัวเองนี่เมื่อไหร่จะออกนะครับ
้
น่าจะเป็นเดือนหน้าครับ
เดือนหน้า
คงได้ฟังกันเดือนหน้าก็การทำเอง produce เองอยู่ครับอัลบั้มร้องด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
อ๋อ
โอ้
ครับอ้าว
สาวๆอย่าลืมอุดหนุนนะคะ
ขยับมาใกล้ๆ
อยู่ใกล้ชิดใกล้ชิดใช่ไหมคะ
สาวสวยนิดนึงเชิญใกล้ได้ไหมครับเชิญครับเชิญครับอ่าครับเอาละครับวันนี้ต้องบอกว่าคืนแห่งดาวของเรานั้นได้รับ ความสุขจากสาวสวยทั้งสามท่าน แล้วก็เป็นสาวสวยที่มากด้วยฝีมือ แล้วก็หนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งครับที่อนาคตไกลมากๆในแวดวงดนตรีบ้านเรานะครับคุณโตก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติกับรายการเราทั้งสี่ท่านเลยครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมาก
ค่ะรวมทั้งนะคะต้องขอขอบคุณเปียโนนะคะจากสยามดนตรียามาฮ่าด้วยค่ะ
ใช่ครับครับเป็นเปียโนที่มาให้น้องโตเล่นแล้วก็ให้สาวๆได้ยืนจับ
รูปไลท์
สวยๆรูปไหล
รูปลาย
เห็นไหมไม่ฉาเปียโนอีก ครับ
พี่แอฟอิจฉาพี่แจ๊ค
เอาก็น่าอิจฉานะแหมสาวสวยเยิ้มขนาดนี้
ใช่ครับ ขอบพระคุณนะครับที่ทำให้เรามีความสุขในคืนนี้ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอีกครั้งค่ะ